เป็นไงอะ ข้าวร้านฉันที่กินไปอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ไหนๆเธอก็ได้กินข้าวฟรีอยู่แล้วอะงั้นฉันขอให้เธอทำอะไรแลกเปลี่ยนหน่อยได้ไหม
เนี่ยแค่ล้างจานเองเธอทำได้ใช่ไหม
ล้างหมดนี่เลยเหรอคะ
สรุปทำได้ไหม
อันเนี้ยเป็นสูตรน้ำซุปที่เธอต้องเคี่ยวข้ามคืนนะ และก็มีของที่เธอต้องเตรียมตอนเช้า จำได้ไหมว่ามีหน้าที่อะไรบ้าง เดี๋ยวเข้าไปทำเหมือนเดิมเลยนะ ฉันจะแวะไปทำสวยซะหน่อย
พี่หยดคะถ้าข้าวขายไม่หมดหนูขอกลับไปกินที่บ้านได้ไหมอ่ะ
ได้สิ พนักงานที่เนี่ยเอาไปกินฟรีได้เลย
กินข้าวฟรีทุกมื้อยังอ้วนไม่พออีกเหรอปุ้ย
แล้ววันนี้เวรใครปิดร้านเนี่ย
วันนี้เวรผมครับเสาร์อาทิตย์เป็นของปุ้ย
ไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ วันเสาร์อาทิตย์คนเยอะจะตาย ปุ้ยต้องอยู่ล้างจานปิดร้านคนเดียว
การเขาทำตั้ง5 วันไม่เห็นจะบ่นเลย ฉันไปแล้วล่ะ อย่าลืมรายงานยอดข้าวด้วยนะ
ข้าวลดราคาเหรอคะ ฉันขอซื้อข้าวกล่องหนึ่งได้ไหม
เอาตังค์มาดิ อ่านไม่ออกเหรอว่าลดราคาแล้วมันเหลือ50อ่ะ
ขอโทษทีนะคะ ฉันคิดว่ามันลดจาก50 บาท
ถึงว่าคงไม่รู้สินะว่าร้านอาหารที่เนี่ยไม่ได้ราคาถูกๆ
ฉันไม่รู้หรอกค่ะ ฉันเห็นว่าอาหารมาลดราคา ก็เลยเข้ามาดู
น่าสงสารจังเลยเนาะขนาดอาหารลดราคายังไม่มีปัญญากินเลย
ไปพูดกับเขาแบบนั้นได้ไงปุ้ย นี่ครับ
อะไรนี่จะยกให้เขาฟรีๆเหรอ
ก็มันใกล้จะปิดร้านแล้วนี่ก็กล่องสุดท้ายไม่มีใครมาซื้อแล้วแหละ
ฉันจะเอากลับบ้านพี่หยดบอกว่าให้เอากลับได้แกก็ได้ยินไม่ใช่ไง
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
เอามานี่เดี๋ยวกล่องนี้ซื้อเอง เดี๋ยวครับ นี่ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เงินฉันไม่พอจริงๆ
รับไปเถอะครับยังไงกล่องนี้ก็ขายไม่ได้อยู่แล้ว
แต่ว่าเมื่อกี้ผู้หญิงคนนั้นเขา
ไม่ต้องสนใจหรอกครับพนักงานที่เนี่ยเขามีข้าวกินฟรีทุกมื้อคุณรับไว้เถอะ
ปล่อยฉันเถอะค่ะ มือฉันสกปรก
มือคนที่ทำงานอ่ะมันสะอาดอยู่แล้วครับ ต่อไปอ่ะคุณมาเอาข้าวกล่องที่นี่ได้เลยนะครับ ผมจะเก็บไว้ให้
จริงเหรอคะ ฉันดีใจมากเลยค่ะ ปกติอ่ะฉันได้กินข้าวแค่วันละมื้อ บางวันฉันก็ไม่ได้กินเลย
ผมเข้าใจดีครับ ผมเคยอยู่ในจุดที่ไม่มีตังค์จะซื้อข้าว ผมรู้ว่ามันเป็นยังไง
ขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้าวันไหนที่ฉันมีเงินอ่ะ ฉันจะเอามาคืน
ไม่เป็นไรครับ ขอแค่คุณมาทุกวัน มาช่วงร้านปิดนะครับ ประมาณ6 โมง
ได้ค่ะ
ทำดีไปเถอะ
แหม เอาข้าวไปให้เขาทุกวัน ไม่รู้จ่ายตังค์บ้างหรือเปล่า
ฉันก็เอาส่วนที่เป็นสวัสดิการของฉันอะไปให้เขา
อ๋อ งี้นี่เอง ยอมอดข้าวเย็นเพื่อไปให้คนเก็บขยะ
ตอนเย็นน่ะฉันงดข้าวอยู่แล้ว แล้วก็จะไปกินพวกสลัดแทน ฉันลดน้ำหนัก
ทำมาเป็นพูดอ้าง งั้นก็ขอให้บุญนี้ส่งให้แกผอมไวๆก็แล้วกันนะ
เออ ขอบใจ แล้ววันเนี้ยเวรแกปิดร้านอ่ะ จัดการเองแล้วกัน ฉันกลับละ
จานมันเยอะจังวะ ไหนจะต้องต้มน้ำซุปอีก ขยะก็ยังไม่ได้ทิ้ง โอ๊ยไม่น่าดองไว้ทำตอนเย็นเลยอะเป็นไงอะข้าวร้านฉันที่กินไปอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
แหม ก็กินฟรีทุกวันไม่ให้อร่อยได้ไงเนาะ ตอนนั้นฉันขอโทษด้วยนะที่ฉันห่วงข้าวเธออะฉันก็รู้ว่าเธอจะเป็นมิจฉาชีพ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเข้าใจ
ไหนๆเธอก็ได้กินข้าวฟรีอยู่แล้วอะงั้นฉันขอให้เธอทำอะไรแลกเปลี่ยนหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ ให้ฉันช่วยอะไรบอกได้เลยนะคะ
งานไม่ยากหรอก รับรองว่าเหมาะกับเธอแน่ๆ เนี่ยแค่ล้างจานเอง เธอทำได้ใช่ไหม
ล้างหมดนี่เลยเหรอคะ
สรุปทำได้ไหม
ได้ค่ะ ฉันทำได้
ทำเสร็จแล้วก็ล้างหน้าล้างตาหน่อยนะ ฉันเข้าไปในครัวก่อน นี่ เดี๋ยวทิ้งขยะเสร็จอะก็กลับบ้านได้เลยนะ
ได้ค่ะ
ต่อไปก็ทำแบบนี้นะ มาทุกเสาร์อาทิตย์โอเคไหม
แต่ฉันยังจะได้ข้าวกินทุกวันใช่ไหมคะ
ใช่ เธอจะได้ข้าวจากพี่ผู้ชายคนนั้นแหละ แต่เข้ามาตอบแทนแค่วันเสาร์อาทิตย์พอ อย่าไปบอกใครล่ะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าฉันเอาคนนอกเข้ามา
ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ไปไปกลับบ้านไปได้แล้ว ฉันจะปิดร้านละ ว่าแต่ พอมันล้างหน้า เหมือนนักแสดงละครคุณธรรมอะไรสักอย่างวะ เธอ มานี่สิ นี่ เธออ่านหนังสือออกใช่ไหม อันเนี้ยเป็นสูตรน้ำซุปที่เธอต้องเคี่ยวข้ามคืนนะ และก็มีของที่เธอต้องเตรียมตอนเช้า จำได้ไหมว่ามีหน้าที่อะไรบ้าง ไหนทวนสิ
จำได้ค่ะ มีล้างจาน ต้มซุป กวาดพื้น แล้วก็ทิ้งขยะค่ะ
งั้นเดี๋ยวเธออะไปทำงานที่ค้างไว้ให้เสร็จนะ อีก1 ชั่วโมงฉันกลับมา โคตรดีเลย มีคนทำงานให้แลกกับข้าวกล่องที่ฉันไม่ต้องเสียสักบาท ไปดีกว่าอารมณ์ดีจัง
ฮัลโหล โอ้แต่ฉันไม่รู้ดิว่าร้านมันปิดอ่ะ เนี่ยแต่ฉันผ่านมาร้านแกก็เปิดอยู่นะ
ลูกน้องฉันน่าจะอยู่กับแก
หรอ โอเคแต่ฉันขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะฉันปวดฉี่มากเลยอ่ะ
ขอโทษนะคะ ร้านปิดแล้วค่ะ
เออฉันรู้แล้วพอดีว่าฉันเป็นเพื่อนกับเจ้าของร้านเนี่ยฉันขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะ
เชิญค่ะ ห้องน้ำไปทางนี้นะคะ
โอ้ฉันขอบใจนะเดี๋ยวฉันมาใหม่แต่ฉันไม่รู้ไงว่าร้านมันปิดอ่ะ
อารมณ์ดีอะไรเนี่ย เห็นบ่นทุกทีตอนวันหยุด
ก็ฉันมีความสุขกับงานนี่จะอารมณ์ดีไม่ได้หรือไง เออนี่ แล้วเก็บข้าวกล่องให้คนเก็บขยะยังอะ
ทำไม คิดว่าฉันจะยักยอกเหรอ
เปล่า ฉันก็แค่ถามดูอะฉันเห็นด้วยนะ ฉันว่าเขาน่าสงสารดี
วันนี้มาแปลกนะเนี่ย เห็นใจคนอื่นซะด้วย
นู่นน้องเข้ามานู่นแล้วอะ
ฉันว่าช่วงเนี้ยลูกค้าแกเยอะมากเลยนะ ฉันผ่านมาทีไรก็เต็มร้านทุกทีเลยอ่ะ
ฉันก็คิดเหมือนกันแหละ นี่ก็ว่าจะจ้างพนักงานเพิ่มด้วย
อุ้ยพนักงานร้านแกนี่ขยันเนาะทำงานที่ร้านเสร็จก็มาเก็บขวดแถวนี้ด้วยอ่ะ ดูนะ
ฮะ แกเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่ามะเดื่อ ไอ้คนนี้ฉันไม่รู้จักนะ
แต่ฉันจำได้นะ วันนั้นน่ะฉันไปเข้าห้องน้ำตอนที่ร้านปิดพนักงานคนนี้ยังกวาดร้านอยู่เลยนะ จริงๆนะ แต่ถ้าไม่ใช่พนักงานร้านแกแล้วเขาจะไปทำงานร้านแกทำไมล่ะ
อ้าวคุณหยดมาที่ร้านด้วยเหรอครับ
อืม แล้วเมื่อกี้เธอเอาข้าวมาให้ใครอ่ะ
อ๋อเขาเป็นคนเก็บขยะครับเขาดูน่าสงสารผมเลยยกสวัสดิการตอนเย็นให้เขาไป
ยังไงนะ
จริงๆนะครับผมเอาส่วนของผมจริงๆผมสงสารเขา
ให้ข้าวเขาไป แล้วใช้เขามาทำงานในร้านด้วยหรือเปล่า
ไม่นะครับเขาแค่รับข้าวแล้วก็กลับไป
จริงๆนะแกฉันจำผู้หญิงคนเมื่อกี้ได้
แกเห็นเมื่อไหร่ล่ะมะเดื่อ
เมื่อวันเสาร์นะ ถ้าฉันจำไม่ผิดเพราะว่าฉันกลับจากห้างก็เลยมาแวะร้านแกเนี่ย
เดี๋ยวเข้าไปทำเหมือนเดิมเลยนะ ฉันจะแวะไปทำสวยซะหน่อย
อ้าว ฉันไปตั้งนานแล้วยังทำไม่เสร็จอีกเหรอ ทำไมหุ่นเธอแปลกๆ สูงขึ้นหรือเปล่าเนี่ย แล้วทำไมวันนี้ทำงานช้า ยังมีงานอีกเยอะนะ
แล้วทำไมเธอไม่ทำเองอ่ะ
อ้าว ทำไมพูดงี้อ่ะ ไม่เอาแล้วไงข้าวอ่ะ ว่าแต่เสียงเธอแปลกไปนะ
ข้าวอะไรเหรอปุ้ยเธอแจกข้าวให้คนอื่นด้วยเหรอ
ทำไมทุกคนถึงมาอยู่ที่นี่อ่ะ
ก็ฉันตามมาดูนะสิ ว่าใครที่แอบเข้ามาในร้านฉัน
ฉันขอโทษนะคะ ฉันแค่อยากได้ข้าวกินอ่ะ ไม่ได้ตั้งใจเข้ามาบุกรุกในร้านจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรนะเธอไม่ผิดทุกคนรู้ความจริงหมดแล้ว
นี่เธอฉลาดมากเลยนะ ไปหลอกใช้ให้คนอื่นมาทำงานแทนอะ
แกคงคิดว่าเขาโง่สินะ แต่เขาแค่ไม่มีทางเลือกต่างหาก
คิดได้ไงอะงานไม่ทำใช้แต่คนอื่น แถมได้เงินเดือนไปเต็มๆยังดูเป็นคนใจบุญนี่
ก็เขาได้กินข้าวร้านเรา แถมยังได้กินฟรีด้วย หนูก็แค่อยากให้เขาตอบแทนอะไรบ้างอะ
แต่ถ้าหลอกใช้เขา แถมข้าวที่เขาได้ไปอ่ะมันก็เป็นส่วนของกันด้วย เอาล่ะในเมื่อเธอไม่ชอบทำงานแถมยังใช้คนอื่นงั้นเธอก็ไม่ต้องทำงานอีกต่อไป พึ่งเธอมาทำงานแทนปุ้ยแล้วกันฉันไล่เธอออก
ไม่นะคะหัวหน้า อย่าไล่หนูออกเลยนะคะ
ไม่ต้องพูดมากออกไปจากร้านฉันซะแถมค่าแรงของเธอเดือนนี้ฉันจะหักไว้ให้พึ่งด้วย ไม่ต้องคิดมากนะเธอไม่ได้ทำอะไรผิดต่อไปนี้ก็มาทำงานที่ร้านฉันแหละถ้าเธอไม่รังเกียจ
ที่นี่มีข้าวให้กิน3 มื้อนะ มีค่าจ้างให้ด้วย
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่เมตตา